มีศรัทธาในพระศาสดา และเมื่อเราทรงจำคำพระองค์ได้เนี่ยการคิดติตรึกเนี่ยมันก็จะคิดติตรึกในคำของพระองค์ นะคำพระองค์จะเชื่อมโยงสอดรับกันหมด ก็เป็นเหตุให้เปิดธรรมที่ถูกปิดได้ เนี่ยพระเจ้าก็อธิบายเป็นขั้นเป็นตอนเลย ดังนั้นคนที่จะ <coughs> เห็น ธรรมะซึ่งทนต่อการเพ่งพิสูจน์นั้นจะต้องมีการ คิดตรึกใคร่ครวญนะมีธรรมวิจยะ ธรรมวิจยะมันจะมีได้ใคร่ครวญได้ตรีตรึกได้เนี่ยจะต้องมีการทรงจำ คำของตถาคตได้การจะจำได้จะต้องได้ฟังได้เสพครบ ในปัจจุบันก็มีหนังสือได้อ่าน ซีดีได้ฟังคือเราได้เสพครบคำของตถาคต ถึงจะจำได้ถึงจะเอาไปคิดตรึกใคร่ครวญได้ ธรรมทั้งหลายถึงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจในพระสัทธรรมจึงจะเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะจะมีอุตสาหะความเพียรพยายามนะ แล้วก็จะ พิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม อย่างนี้ เนี่ย พระเจ้าอธิบายลำดับขั้นตอนของการที่คนคนหนึ่งไม่รู้อะไรเลย แล้วจะรู้ตามซึ่งสัจธรรมได้อย่างไร ดังนั้นอันดับแรกต้องได้ฟังก่อนนะ ทีนี้จะได้ฟังจะทำยังไงล่ะ นะจะได้ฟังก็ไล่ลำดับต่ำลงมานะ ก็ต้องคบกัลยาณมิตรมิตรที่ดีจะพาเราไปฟังธรรม นะ พอคบกัลยาณมิตรเนี่ย <coughs> เริ่มมีศรัทธา มีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงแล้วก็ฟังซึ่งธรรม แล้วก็ทรงจำธรรมนั้นไว้นะ นี่คือเหตุปัจจัยของการได้ยินได้ฟังธรรม นะ